เหล็กที่ผมใช้ทำเสาน้ำตกนี่ก็เป็นเหล็กกล่องสองคูณสองนะครับ ส่วนเหล็กที่จะทำสารทำโครงน้ำตกต่างๆทำก้อนหินก็จะเป็นเหล็กสองหุ่นนะครับ แล้วก็วันนี้ก็ได้ ทำเสาเรียบร้อยนะครับสิบต้นนะครับหน้ากว้างของน้ำตกนี่ก็อยู่ที่ประมาณสี่เมตรกว่าๆนะครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ วันนี้นะครับเป็นวันแรกที่ผมจะเริ่มต้นทำน้ำตก บ้านลูกค้าที่จังหวัดภูเก็ตนะครับอำเภอถลางนะครับ ก็ ผมได้วาดแปลนหน้างานสดๆให้เจ้าของเป็นเรียบร้อยนะครับ พอดีหน้างานนะครับ ที่มองไปหลัง กำแพงสังกะสีตรงนี้นะครับจะเป็นบ้านของเจ้าของเพื่อนนะครับ แล้วก็บริเวณที่ ตรงนี้นะครับที่ล้อมตรงนี้ เป็นพื้นที่ที่เจ้าของเปิ้นซื้อเพิ่มเติมนะครับแล้วก็เปิ้นมีโครงการจะทำบ้านแห่งหลังหนึ่งตรงนี้นะครับแล้วก็ ถัดมานะครับ ตรงนี้ก็คือประมาณสิบสองเมตรนะครับ สามล็อกนะครับล็อกละสามเมตร เอ่อสี่ล็อกนะครับสี่ สาม สิบสอง สิบสองเมตรนะครับ แล้วก็พื้นที่ที่เหลือนะครับ ก็จะทำเป็นพื้นที่สีเขียวแต่งสวนทำน้ำตกนะครับน้ำตกจะอยู่บริเวณนี้นะครับ ตัวน้ำตกจะอยู่บริเวณนี้นะครับ แล้วก็จะมีลำธารนะครับลำธาร โค้งคดเคี้ยวโค้งมานะครับ แล้วก็จะมีต้นไม้ใหญ่เป็น background หลังตรงนี้นะครับ แถวๆบริเวณนี้นะครับ ต้นไม้ใหญ่นะครับ น้ำตกก็จะตั้งตรงนี้นะครับรูปน้ำตกตั้งตรงนี้และส่วนตรงนี้จะเป็นต้นไม้ปิดหมดเลยนะครับแนวนี้นะครับ ถ้าถ้าอยู่ในบ้านเปิ้ลอ่ะ ถัดไปตรงนี้นะครับจะเป็นภูเขานะครับจะเป็นเป็นวิวภูเขานะครับ ตรงนี้เราจะเบาบางเองนะครับจะเป็นต้นไม้ต่ำๆแล้วก็ถ้าอยู่ในบ้านพอแม้ จะหันน้ำตกตรงนี้นะครับบริเวณตรงนี้นะครับ วันแรกที่จะทำงานก็คือทำ footing น้ำตกนะครับ ขุด footing น้ำตกก็ การการทำ footing น้ำตกนี่คือน้ำตกที่ผมทำตรงเนี้ย มันจะอยู่ที่ประมาณสี่เมตรนะครับ ความ ความยาวนะครับจะอยู่ที่สี่เมตรจากตรงนี้มาหาประมาณตรงนี้นะครับสี่เมตรนะครับเพราะว่าพื้นที่มันจำกัดนะครับ แล้วก็จะมีต้นไม้แต่งกันตัวนะครับการวาง footing ก็คือ ผมจะวางเส้นคู่นะครับวาง footing คู่นะครับ หนึ่งเมตรหนึ่งต้นนะครับ หนึ่งหนึ่งเมตรนะครับสี่เมตรก็ หนึ่งสองสามสี่ห้านะครับห้าต้นนะครับห้าต้นแล้วก็ขยับมาด้านหน้าแหมห้าสิบเซนก็แหมต้นหนึ่งนะครับจะเป็นคู่นะครับคู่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 นะครับ อ่าอันนี้คือสไตล์การทำสไตล์น้ำตกของผมนะครับก็แชร์เป็นไอเดียเผื่อใครสนใจนะครับ ก็เดี๋ยวผมหลังจากที่ฮือ ช่างเปิ้ล อยู่นี่หน้างานนะครับขุด footing รอนะครับเดี๋ยวผมจะไปสั่ง วัสดุอุปกรณ์ที่จะมาทำนะครับเดี๋ยวเจอกันในขั้นตอนต่อไปนะครับ ครับหลังจากที่ผมได้เหล็กได้อุปกรณ์มาแล้วครับก็จะตัดเหล็กนะครับ แล้วก็ผมจะมา เชื่อมเป็นหนวดกุ้งนะครับที่เราจะเอาลงไปแล้วก็เทเป็น footing ฐานพื้นของมันนะครับลักษณะการเชื่อมเป็นหนวดกุ้งก็ลักษณะแบบนี้นะครับ เราจะเอาลงไปในหลุมที่เราขุดเตรียมไว้นะครับแล้วก็จะเทปูน แหมรอบหนึ่งนะครับให้มัน แข็งแรงแล้วก็ กันการทรุดตัวการบิดตัวของเหล็กนะครับ พอตั้งเหล็กอย่างเรียบร้อยนะครับก็จะผสมปูนเทนะครับปูนที่ใช้ก็เป็นปูนปอร์ตแลนด์ นะครับปูนเทนะครับมันจะแข็งแรงนะครับ ก็ใส่ให้เต็มหลุมนะครับ พอมันปูนมันเซ็ตตัวเราก็จะมาตั้ง ระดับน้ำนะครับให้เสามันตรงนะครับ ครับระหว่างที่ ช่างทำไปนะครับเรารอ การจะขึ้นโครงนะครับผมก็จะ เอาเหล็กเส้นสองหุ่นนะครับมาขึ้นโครงก้อนหินเทียมก่อนนะครับเพื่อที่จะเตรียม มัด ตะข่ายกรงไก่นะครับแหมรอบหนึ่งนะครับ ครับหน้างานวันนี้ก็ช่วงเช้าก็วิ่งซื้อของนะครับแล้วก็ พอได้ของมานะครับก็ ผมก็มาทำเสา ลง footing นะครับเหล็กที่ผมใช้ทำเสาน้ำตกนี่ก็เป็นเหล็กกล่องสองคูณสองนะครับ ส่วนเหล็กที่จะทำ สารทำโครงน้ำตกต่างๆทำก้อนหินก็จะเป็นเหล็กสองหุ่นนะครับ แล้วก็วันนี้ก็ได้ ทำเสาเรียบร้อยนะครับสิบต้นนะครับหน้ากว้างของน้ำตกนี่ก็อยู่ที่ประมาณสี่เมตรกว่าๆนะครับ ความสูงโดยภาพรวมก็ตอนนี้ที่ขึ้นโครงอยู่ก็เมตรประมาณเมตรกึ่งนะครับ แล้วก็หิน แล้วก็พวกต้นมงต้นไม้ก็จะสูงไปแหมนะครับ หน้างานนี้ความกว้างของหน้างานก็อยู่ประมาณเจ็ดเมตรนะครับ ส่วนความยาวนี่ก็ เกือบเกือบสามสิบเมตรนะครับจะมีพื้นที่สีเขียว ยาวมานะครับมีลำธารนะครับลำธารยาวมาแล้วก็ตรงปูนจะเป็น สิ่งปลูกสร้างของเปิ้ลแหมครับแหมหลังหนึ่งนะครับ อาจจะประมาณสิบสองเมตรนะครับที่เหลือก็เป็นพื้นที่สีเขียว ครับจะได้แล้วท่านใดที่สนใจการทำน้ำตกหินเทียมก็ติดตามชมคลิปต่อไปได้นะครับขอบคุณมากๆครับ